วาเนสซ่า บีเวอร์ นางเอกดังยุค เก้าสิบ หลายๆคนจะรู้จักและเคยเห็นหน้าตาของเธอในจอทีวีสำหรับวาเนสซ่า บีเวอร์ นางเอกดังยุค เก้าสิบ ปัจจุบันเธออายุ สี่สิบห้า ปี ซึ่งเธอก็ยังเป็นน้องสาวของนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างโอลิเวอร์ บีเวอร์ ในอดีตเธอดังเป็นพลุแตกเลยทีเดียว เพราะทั้งสวยเก่งครบเครื่อง และตอนนี้ก็ยังสวยเป๊ะไม่เปลี่ยน บอกเลยว่ากาลเวลาไม่สามารถทำอะไรเธอได้จริงๆนะเนี่ย ซึ่งวาเนสซ่าเป็นทั้งนักร้องนักแสดงที่มีชื่อเสียงในยุค เก้าสิบ มีอัลบั้มชุดแรกในแนวสตริงกับต้นสังกัด เอส พี สุภมิตร และต่อมาเธอก็ออกอัลบั้มใช้ชื่อว่าเวเนซ่าในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก มีเพลงที่เธอรู้จักคือเพลงบอกลาเพื่อนเก่า เพลงอะอะอย่าเลยเป็นต้น แต่ผลงานชิ้นแรกของเธอ เธอเริ่มเข้าวงการครั้งแรกมาตั้งแต่ เก้า ขวบ จากการแสดงภาพยนตร์เรื่องชมพูแก้มแมม ซึ่งได้รับบทบาทเป็นนางเอกในวัยเด็ก หลังจากนั้นก็มีผลงานการแสดงตามมาอีกหลายเรื่อง อย่างภาพยนตร์เรื่องหัวใจสีสี ละครเรื่องปะการังสีดำ บ้านสีขาวกับดาวดวงเดิม ปัจจุบันเธอก็เป็นผู้จัดช่วยพี่ชายผลิตละครให้กับช่องเจ็ด และเปิดบริษัทให้เช่าอุปกรณ์กล้องชื่อ บริษัท วีแคม หกเก้า จำกัด เพื่อถ่ายละครร่วมกับสามี ทั้งสวยทั้งเก่งครบเครื่องมากความสามารถหลากหลายจริงๆเลยค่ะ